สวัสดีครับนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพชรอีกเช่นเคย นะฮะ วันนี้ก็เจ้าเดิมนะครับ พัสดุมาอีกแล้วนะครับ ของพี่ ประพันธ์นะมาอีกแล้ว นะครับ นะประพันธ์วงบุญ ชัยเลิศนะครับมาอีกแล้วนะครับส่งพัสดุมา รอบสอง <laughs> หลังจากรอบนั้นที่ส่งหินมายังไม่ได้ส่งกลับเลยแต่ว่า จะส่งกลับรอบนี้นะครับเป็น ทีเดียวเลยนะครับพี่เขาติดต่อมาบอก ยังไม่หนำใจนะครับ โอเค แล้วก็แกะกันเลยนะครับ ใครจำ ของที่พี่เขาส่งมาให้ได้บ้างเอ่ยนะครับ นะ นี่ มีจดหมายมาให้ด้วยนะครับนะ ดูที่อะไรก็ไม่รู้นะ เอ๊ะ ดูที่ส่งอะไรมา โห มีต้นไม้นะครับ มี บอนนะครับบอน เป็นบอนนะครับบอนสีนะครับส่งมาให้ น่ารักมากเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหกำลังใส่กระถางเลย <laughs> นะรู้ได้ไงครับว่าผมชอบบอนนะครับ โอ้ห่อไปอย่างดีเลยอย่างเงี้ย เนี่ยนะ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  อ่ะดูเลยนะ ดูดีดี โอ้โห นี่ครับ คนเล่นบอลจริงๆนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวไว้นี่ก่อน นะฮะเดี๋ยวทำคลิปก่อนนะ บอลอะไรอีกอะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมใครที่รู้เกี่ยวกับบอลก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้กระถางนะครับแต่ไม่ค่อยจำหรอกว่าบอลนี่ชื่ออะไรนะครับ โอ้โห ตัดเป็นแยกเลยครับนี่ก็หลายต้นเลย โอ้โห นี่ฮะแล้วก็บอกวิธีด้วยนะครับ กำลังแตกใบใหม่ให้เลย นะครับ นะฮะ มีกำมีรากมาเลยครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเขาช้ำนะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เอานี้ดีกว่า โอเค มาแล้วมา มาเลยนะครับ อ่ะสูงๆเลย ปึ๊บ คลิปนี้ยาวเลยนะครับรื่น อ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟรอก่อนนะครับช่วงคุยไป ให้ไฟขึ้น2ดวงก่อนนะครับ อ่ะ จดหมายด้วยนะฮะอ่านจดหมายก่อนละกัน เฮ้ยโอ้โห มีค่าส่งกลับมาให้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากเลยทำเสร็จแล้วจะรีบส่งให้ทันทีนะครับ อุ้ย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  นะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับมาเดี๋ยว ซื้อ ถึงพี่นกไม่รู้ว่าผม ไม่รู้ว่าเรียกชื่อพี่ถูกไหมนะครับถูกต้องครับชื่อนกครับชื่อเล่นชื่อนก ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมลืมแนบค่าส่งกลับไปด้วย <laughs> ไม่เป็นไรครับก็ มาก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าส่งให้ทีเดียวนะครับ ถ้าส่งมาแล้วก็ขอบคุณมาก <laughs> ไม่ต้องควักกระเป๋าเนื้ออีกแล้วนะโอเค แล้วก็ยังแหมยังใจดียังส่งบอลมาให้เราอีกด้วยนะ ให้ใจมาก็ให้ใจไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยดูเป็นการเบื้องต้นให้นะครับครับผมจะดูเป็นการเบื้องต้นให้ครับถ้าใช่ก็จะได้ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็ เอาไว้ไปฝึกวิชาใหม่ <laughs> นะครับจะได้ไม่ต้องรู้จะได้ต้องว่านี่มันคืออะไรมันคือคอร์สหรือมันคือ white quartz นะครับทับเพชรหรือพลอยอะไรอย่างเงี้ย หินผมก็ดูได้เป็นบางก้อนนะครับรบกวนพี่นกนะครับอยู่บ่อยๆไม่เป็นไรครับ ถ้าสงสัยก็โทรคุยโทรไลน์ได้นะครับผมยินดีที่จะตอบให้นะ เพื่อความชัดเจน นะครับ ต่อจากนี้ครับ คลิปล่าสุดที่พี่ลงนะจากที่ดูแล้วดูเหมือนว่าอุปกรณ์ตรวจของพี่จะรวนถูกต้องครับมันรวน <laughs> เนื่องจากไป จิ้มในโดนหินแร่ธาตุแล้วมันก็ฟึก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 แต่ก็อาศัยประสบการณ์นะครับช่วยในการดูให้นะครับดูให้ ก็ถ้าก็ตรวจไปก็ยัง4 5เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นคอร์สก็จะขึ้นถึง6นะครับ ถ้าเป็นพวกพลอยเนี่ยจะขึ้น4นะครับ4 4 2 3พวกเนี้ยประมาณอย่างเงี้ย นะครับแล้วแต่ชนิดของขึ้นนี่มันก็มีชนิดของพลอยด้วยนะพลอยแต่ละชนิดก็มีชื่อของเขานะครับขึ้นค่าไปแต่เครื่องตัวเนี้ย จะตรวจแล้วไม่รู้ว่า คือไม่บอกว่ามันเป็นพลอยชนิดไหนนะ ก็รอเครื่องต่อไปแล้วกัน <laughs> ก็ยังเก็บตังค์อยู่ก็ยังเก็บไม่ถึง <laughs> ไปหมดตรงค่าเหล้าหมด <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ ก็ยังพอดูได้นิดหน่อยนะ พูดไปก็หัวเราะไป ถึงไหนแล้ว <laughs> มัวแต่สาธยายนะ พอดี อุปกรณ์รวนนะครับ รวมถึงเจ้าของด้วย <laughs> ใช่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเอาแซวครับ เจ้าของก็รวน <laughs> นะฮะรู้สึกว่าใกล้จะได้แล้วอุปกรณ์ตัวแรกใช่ไหมก็ 100% ใช่ไหม ก็ได้อยู่ประมาณ 30% นะอีก 70% ก็รออีก เพราะเงินเดือนช่วงนี้ก็ กระท่อนกระแท่นลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนสปอนเซอร์จะมาสนับสนุนก็ยังไม่รับ <laughs> กลัวส่วนแบ่ง <laughs> ไม่ใช่หรอกกลัวมีปัญหานะครับ กลัว การตอบแทนมันจะไม่สมส่วนนะครับก็เลยรับผิดชอบเองคือไม่อยากให้มีปัญหา ในอนาคตนะครับอดทนดีกว่านะครับนะอดทนเก็บดีกว่า แล้วก็รับผิดชอบเองดีกว่าไม่อยากให้ใครมา มีส่วนพัวพันที่เกิดมันมีเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักนะครับผมก็ได้โดนคนเดียวนะครับไม่ ได้เข้าใจผิดนะครับว่าเดี๋ยวไปย้อมแมวโกงกันอีกนะครับเดี๋ยวข้อหานั้น นะผมก็เลยไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นขึ้นเลยซึ่งยุติที่ผมคนเดียวก็พอละ ขอบคุณขอสมทบทุนด้วยนะครับนะฮะ อ๋อผมขอสมทบทุนอุปกรณ์ด้วยนะครับอุปกรณ์ตรวจแล้ว อุปกรณ์ตรวจแร่ใหม่ของพี่สุดท้ายนี้ขอ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับอ๋อจะช่วยสมทบทุน <laughs> ขอบคุณมากครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ส่งค่าส่งมานี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับค่าส่งกลับเนี่ย <laughs> นะมันจะช่วย ไหนช่วยประหยัดให้ผมเนี่ย ได้เก็บเงินได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นนะฮะช่วยเก็บเงินได้เร็วขึ้น พูดง่ายๆนะครับ มาดูก้อนนี้เลย โอ้โห ขาวหยับ อันนี้เป็นคอเป็นคริสมันจะเหมือนจะคริสตัลนะครับนะฮะจะคล้ายจะเป็นเขื่อนคริสตัลแต่ยังไม่ได้ก่อตัวเป็นคริสตัลนะฮะเนี่ย จะดู หยาบนิดนึงนะครับคล้ายๆกับก้อนนี้นะครับที่เป็นคริสตัลเหมือนกันจะขึ้นเหลี่ยมนะครับเห็นไหม เนื้อเขาจะใกล้เคียงกันนะครับพอดีมีตัวอย่างใกล้ๆนะครับตัวอย่างนี้ก็ได้มาจากน้องนะชัยนนท์นะครับนะฮะที่ นี่ครับตัวใกล้ๆเคียงกันนะครับ นี่ครับ จะหยาบหยาบหน่อยนะครับจะขัดลายขัดหน่อยนะครับจะขึ้นเป็นเหลี่ยมๆนะครับเห็นไหมครับ แบบนึงนะครับ จับปุ๊บรู้ปั๊บนะฮะ เพียงแต่ นะฮะเพียงแต่ยังใสอายุยังต่างกันนิดนึงหรือว่าอยู่ขึ้นอยู่กับสถานที่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะชัยภูมิ แต่ก็คือเหมือนกันเห็นไหมจะมีขึ้นเหลี่ยมเห็นไหม นะครับถ้าเกิดเขาแตกงอกตัวไปเรื่อยๆหรืออายุนานๆเขาก็จะเริ่มใสใสขึ้นนะครับความใสที่ขึ้นอยู่กับอายุและน้ำสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ อ่ะก้อนนี้ผ่านไป นะครับ ปึ๊บ ใช่เลยนะครับ ตะโกเดียวกับคริสตัลเลยนี่ตะโกนี้นะครับนี่มาคริสตัลแล้วนะครับมาคริสตัลแล้วนะครับยังไม่ได้เป็นเขี้ยวหนุมานครับ นะฮะเขี้ยวหนุมานจะเป็นโดดถ้าคริสตัลนะครับผมก็เคยจะบอกแล้วครับว่ามันจะขึ้นเสียบซ้ายบางทีก็ขึ้นเสียบขวาขึ้นบนขึ้นล่างนะครับ นะฮะ คริสตัลเป็นเครื่องราง นำโชคมีค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเอา ไปขัดให้ขาวขาวหรือเจียเอาขาวขาวแล้วทำเป็นหัวนะครับเราใส่เป็นทองนะฮะเตรียมทองหัวแล้วก็ห้อยได้นะครับ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีค่าไหมก็มีค่านะครับมีค่า นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับดูให้ นะครับ นะช่วยเรื่องสายตา <coughs> ขออภัยครับ ช่วยทางเรื่องสายตานะครับช่วยกรองแสง สีฟ้าสีส้มสีอะไรนะครับ ถ้ามีแบบ นาฬิกาคริสตัลนะ แว่นตาคริสตัลเนี่ยกรองแสงได้ นี่ครับ นี่ก็จะทรงเหมือนกันนะครับ นี่มาคริสตัลหมดเลยเนี่ยนะ ฮะไม่ใช่เขี้ยวหนุมานนะครับตัวนี้ไม่ใช่เขี้ยวหนุมานนะครับนี่ครับ ผิวมาอย่างนี้แล้วมีการขัดมาแล้วนะฮะ 1 2 3 4 5 6นะครับ6นะ ก็ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งมันจะเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษผมก็ลืมไปละนะฮะเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นะครับมันจะออกเป็นช่อเลยนะครับ เป็นช่อเป็นปุ่ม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 เลยนะครับเหมือนเพชรเลยนะครับเป็น ภาษาอังกฤษกันเลยผมก็ลืมแล้ว จะออกเป็นช่อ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 เรียงเหมือนหนามทุเรียนเลยนะครับ ถ้ามันจะมีค่าคือเขาจะใสใสเลยนะครับไปดูในเว็บ จะใสมากนะผมก็ลืม <laughs> ทำเองลืมเองนะฮะ ขี้ลืมครับเป็นคน อาศัยอะไรไม่ได้ <laughs> มาครับเลยมาใกล้ใกล้ใกล้แล้วนะครับ เดียวกันครับใช่หมดเลยนะครับ มาจากตระกูลเดียวกันเลยคล้ายกันเลยนะครับคล้ายกัน คล้ายกันผมวางไว้นี่นะ ไม่ใส่นะครับคุณนะครับคุณ นะฮะไม่ใส่เลยนะครับ นะฮะไม่ใส่ แสดงว่าแถวนั้นมีคริสตัลนะมีคริสตัล เดี๋ยวก็ลองดูเมื่อกี้หน่อยนะครับเป็นนิสัยโป่งนะครับ ก็กลมดูยากนะครับ ดูกันเนาะ ผมตั้งคลิปเดียว นะครับ ปึ๊บ 1 2 3 4 5นะ5 5 ลบ 1ก็ขึ้น4นะครับ นะ4 4แล้วผมตีเป็น5แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นพลอยครับพลอยใส นะพลอยใส แล้วกันนะฮะข้างในจะใสแวบแวบ ขาวจ๊ะเลยนะครับเป็นพลอยใส นะครับไม่ใช่เพชรนะครับ นะฮะสวยอันนี้สวยแน่นอนนี่ เดี๋ยวผมลองเช็ด เดี๋ยวค่อยเช็ดอีกทีนะ ลองถ้าเช็ดด้วยน้ำมัน น้ำมันแล้วกัน ตัวนี้จะใสแวบเลยนะฮะ จริงๆต้องใช้ฟองน้ำหรือสกอตไบรท์ขัด ถูไปเรื่อยๆก็จะใส ครับ นี่ก็จะใสแล้วเด็กแค่นี้ก็ใสแล้วนะใสแล้ว ถ้าได้เจียเครื่องขัดเนาะใสกว่านี้อีก เจียกลมเป็นเหมือนลูกแก้วเลยก็แบบงงเลยนะครับนึก บางท่านคิดว่าเป็นลูกแก้วแต่ไม่ใช่นะครับเป็นพลอย เอาแป๊บเดียวเอง <laughs> 11 นาทีละ นะเวลาผมมันเดียวนะครับ อ่ะนี่ก็คอสเหมือนกัน นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ลงแสงนิดนึงนะ อ่ะ นะฮะ อ่ะผมตั้งอยู่ที่1นะครับตัวนี้น่าจะขึ้น4 5 6นะครับ นะครับ มาจากที่เดียวกันนะครับ5 6นะครับ5 6 7นะครับ ไปขึ้นสูงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจุดล่องแตกล่องแตก นะครับนี่ครับ นะฮะเป็น คอสไวคอสเนี่ยนะครับ พวกนี้จะขึ้นสูงดูคริสตัลกัน ประมาณแล้วก็ตรวจเลยนะครับ นะครับ ก็จะอยู่แบบประมาณเดียวกันสูงขึ้นมา ตามแขนขึ้นมานะครับ อยู่ที่7 8นะครับพวกคริสตัลนะครับ6 7 8นะครับ บางก้อนที่ถ้ามีรอยแตกนะครับกดไปถึง9เลยนะ เห็นไหม นี่ครับตรงที่มันมีรอยแตกนะครับ ผมกดเล่น ตรงที่รอยแตก กดถือว่าได้นะ ถ้าอัดแรงไปอีกหน่อยก็จะขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็กดธรรมดา นะครับถ้าตั้งศูนย์ค่าศูนย์เขาจะอยู่ที่ระดับ4 5 6 ถึง 7 8นะครับอาจจะ9เลยก็มีบางที ครับ นะฮะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า อันนี้รูปทรงคิวบิดนี่เป็น เหลี่ยมนะยังไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมจัตุรัส สามเหลี่ยมผมยังไงเอ่ย สามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับนี่ รูปทรงสามเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เป็นคิวบิดที่สมบูรณ์นะครับนี่คือตัวอย่างนะฮะตัวอย่าง ทรงเพชรจะเป็นอย่างนี้นะครับหัวก็แหลมปลายแหลมเหลี่ยมก็แหลมเหลี่ยมข้างแหลม นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับทรงนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยในสีเขียว นะครับถ้าเจียเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเป็น เขาเรียกว่าเป็นกระหลัดนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะ เจียเหลี่ยมนะแต่ง จะวิบปั๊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 บนะครับมาแบบสีละอองอะไรเงี้ยแป๊บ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 เลยฮะแบบ เห็นแล้วสวยนะครับสวยและแข็งนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับต้นไม้แล้วก็ ช่วยกันดูและทิ้งเลยคือมันไม่ใช่แล้ว ทุกก้อนที่เราเก็บมานะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยผมอยากแนะนำนะมันมีประโยชน์ แต่เพียงว่าเรายังหาจุดเด่นไม่ได้บางทีนะครับผมเนี่ย หาไม่ได้ผมก็ซื้อตามเว็บนะครับซื้อตามคนที่มีเนี่ยแบบอย่างผมเอามาโชว์เงี้ย ที่แฟนคลับเอามาโชว์มาอวดมาดูเงี้ยถ้าถูกใจก็ไหนผมก็ขอถามซื้อว่าเท่าไหร่นะครับถ้าเราสู้ได้ราคาสู้ได้สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็พยายามสะสมไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่รู้หรอกซื้อไปก็ไม่รู้ให้มันคืออะไรแต่เอามาดูไว้ก่อนแต่ชอบแล้ว ก็ประมาณนั้นนะครับไม่ได้คิดมากไม่ได้ยึดติดว่าตรงนี้ ชื่ออะไรอะไรเงี้ยเราชอบแล้วเราก็ซื้อมานะอย่างเงี้ยถ้า ผมชอบเนี่ยผมชอบเขาเนี่ยครับแต่ผมก็ไม่กล้าขอหรอก เนี่ยผมชอบนะผมชอบผมคิดว่ามันเป็นหยกอย่างเงี้ยผมก็ตัดเป็นเหลี่ยมๆแล้วผมก็ใช้ทองเรียบ นะล้อมแล้วก็ทำเป็นป้ายชื่อป้ายแบรนด์ป้ายตระกูลของผม ก็ได้นะครับหรือเป็นป้ายชื่อหน้าบ้านผมเป็นตัวเลขหน้าบ้านผมนะครับใส่ติดแกะเป็นตัวเลขมันดีมันเป็นมงคลว่าจับแล้วมันเย็นมีความสุขนะครับไม่ใช่ฟอสซิลกระดูกอย่างแน่นอนนะครับ ครับ อยู่ที่ผมจะทำอยู่ที่คุณจะทำนะครับ อย่างของพี่เขาก็มีเนี่ยครับผมจะใส่ถุงให้ว่าอันไหนที่น่าใช้ได้นะครับใช้ได้ น่าเก็บเอาไปแต่ง ตามหัวแหวนอะไร เนี้ยได้ นะอยู่ที่เราจะเลือกนะครับรูปทรงนะ มุม นะครับ ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับเอาไปตัดเจียไปต่างหูเป็นแบนแล้วใส่ทองเข้าไป คิดว่าจะเอาเท่าไหร่ <laughs> ก็คิดดูแค่ทองก็แพงแล้วนะแล้วบวกกับหินที่หายากอีกแล้วเกิดนิยมขึ้นมาทำไงอ่ะ ทำตลาดไม่ทัน <laughs> ลองดูนะครับบ๊ายบาย แค่นี้นะ <laughs>